สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้เรามาต้มไก่กันค่ะ คุมพันใส่ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ จะใส่ไก่ลงไปค่ะ โอ้เดือดดีจังเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสลงไปใส่ชูรสใส่เกลือ ใส่ชูรสใส่เกลือลงไปค่ะ ชูรสกับเกลือใส่ลงไปอย่างละ1ช้อนชาเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ FC ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า สูตรเข้มข้นนะคะ ต้มยำไก่ค่ะใส่ เครื่องเทศเยอะๆหอมๆค่ะ อันนี้ก็ ทำให้คุณสามีทานค่ะ คุณสามีบอกว่าอร่อยมาก มา อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าประมาณ5ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า5ช้อนโต๊ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะโขลกพอหยาบๆนะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห เดือดดีมากๆเลยค่ะ วันนี้สูตรใส่ใบแมงลักนะคะ FC ค่ะ ใบกะเพราโล ใบกะเพราไม่มี สูตรใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักน้องสาวเก็บมาจากนา หอมๆแซ่บๆค่ะ โอ้โห ดูค่ะ FC ค่ะ ป้าน่าทานจังเลย นี่ค่ะ ต้มไก่ ต้มไก่สมุนไพร ต้มไก่สมุนไพรแบบบ้านๆเรานี่ค่ะ แซ่บๆสดน้ำโกโก้คือน้องใส่ข่าใส่ตะไคร้ หอมๆอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ FC ค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะหอมๆใบแมงลักมาจากนา โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้ง อร่อยเลิศรส สูตรเด็ดเคล็ดลับ อร่อยเลิศ โอ้ย ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะดูค่ะ อร่อยเด็ด นี่ค่ะ ต้มไก่สมุนไพรพี่น้อง แซ่บๆเลยว่ะโอ้ อร่อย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 ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ต้มไก่สมุนไพรซดน้ำโกโก้เลยค่ะ อร่อยเด็ดนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวกุมพันตักใส่ถ้วยรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดๆสุดๆเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ต้มไก่สมุนไพรค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ ใส่ข่าตะไคร้นะคะข่าตะไคร้ใบแมงลัก ต้นหอมนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า5ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชา แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องหอมห้วยห้วย นี่ค่ะ คำพันธุ์ใส่น้ำ500 มิลลิลิตรนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ต้มไก่สมุนไพรค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ